ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ รายการไปกับมนุษย์ล้อ กับผมเป๋ คลองเตย ก็กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพรักครับในวันนี้ ผมได้พาท่านผู้ชม นะครับ มาที่ ตำบลบางพูน อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีมาเพื่ออะไรครับ ท่านผู้ชมครับ โดยเฉพาะชาวปทุมธานี นะครับ ที่เป็นผู้พิการเองก็ดีหรือว่าเป็นผู้สูงอายุเองก็ดีน่าจะรู้จักคนที่ชื่อกำนันเล็ก กำนันเล็กเป็นอดีตกำนันนะครับตำบลบางพูน นะครับ เป็นคนที่เสียสละมาก ได้รวบรวมสมัครพรรคพวกในการตั้งกลุ่มจิตอาสา ในการที่จะเข้าไปช่วยเหลือคนพิการ ไปช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียง แล้วก็ไปช่วยเหลือผู้สูงอายุที่ไม่มีญาตินะครับ กิจกรรมกำนันเล็กแต่ละวันนั้นจะทำอะไรบ้างโดยเฉพาะวันนี้ นะครับ ได้ทราบข่าวว่า อาจจะมีการซ่อมเตียงแล้วก็จะนำเตียงไปให้กับผู้สูงอายุ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเป็นมายังไงเราจะไปทราบประวัติของ คุณกำนันเล็กนะครับคุณลุงกำนันเล็กกันเดี๋ยวท่านผู้ชมตามผมไปเลยครับ วันนี้ก็ ผมเห็นมองไกลๆแล้วก็ว่าจะมีการซ่อมเตียง เตียงนี้ก็เป็นเตียงที่ เสียแล้วก็ ทาง กำนันเล็กแล้วก็ทีมงาน จิตอาสานั้นก็จะมีการซ่อมแล้วก็นำไปให้ กับผู้ป่วยติดเตียงหรือว่าผู้สูงอายุนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามา อย่างบ้านกำนันแล้วนะครับ แล้วครับ ผมได้มีโอกาสพาท่านผู้ชมมารู้จักกำนันเล็กนะครับพี่เล็กสวัสดีครับพี่เล็กครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็ ถือว่าดังในโซเชียลพอสมควรในจังหวัดปทุมธานี
โอ้ย ขอบคุณครับ
พี่เล็กครับวันนี้ทำอะไรครับวันนี้
วันนี้เรา เตรียมซ่อมเตียง
ครับ
วันนี้เราจะ
เท่ากับวันนี้สองเคสเลย
สองเคสครับ
ครับต้องเอาซ่อมแล้วไปให้เขาใช่ไหมพี่
ซ่อมแล้วไปให้เขาหลังหนึ่งเราซ่อมไปแล้ว
อืม อืมอืมหลังที่นั่งอยู่นี่นะ
หลังเนี้ยเราซ่อมไปแล้วเรามีหลังที่ซ่อมแล้วอีกข้างในทีนี้พอซ่อมแล้วมันมีข้างนอกมา
อืม เอาไปให้ผู้ป่วยติดเตียงเหรอครับพี่เล็ก
ครับผมผู้ป่วยติดเตียงที่เขาร้องขอมาส่วนใหญ่ก็จะมีชาวบ้านอสม
ครับ ครับ ครับ
ผู้ใหญ่บ้านกำนันอบตสทอะไรเนี่ยเขาก็จะขอมา
ครับ ครับ ครับ
เนื่องจากว่า เราไม่ได้ช่วยแต่คนบางพูน
ครับ
เราช่วยคน
ทั่วไปเลย
ทั่วประเทศต้องบอกว่าใครอยากใครร้องขอมาเราให้หมด
ครับ ครับ ครับผมได้มีโอกาสทราบข่าวจากท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างเขาบอกว่าเป๊ยังมีอีกคนหนึ่งที่
ให้หมด ครับ
ได้มีโอกาสเสียสละในการที่จะช่วยเหลือคนพิการผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงในจังหวัดปทุมธานี
ครับ
เป๋รู้จักกำนันเล็กไหมผมบอกว่าผมเคยได้ยินแล้ววันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมไปถ่ายรายการที่ วัดโบสถ์แล้วก็ได้มีโอกาสไปรู้จักกับพี่เล็ก
ครับ
รูปหล่อครับ
ครับครับครับ
ก็ ผมถามว่าพี่เล็กพอรู้จักเบอร์กำนันเล็กบ้างไหมผมอยากไป ติดตามถ่าย ชีวิตของแก พี่เล็กครับเพื่อนของพี่เล็กที่มาเนี่ยส่วนใหญ่เป็นจิตอาสาใช่ไหมครับพี่
ครับทุกคนเป็นจิตอาสาหมดผม กิจการใดๆผมคงทำคนเดียวไม่ได้ผมได้คนพวกนี้แหละมีทั้งทนายความทั้ง
ครับ แน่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 ผมจะบอกเลยมี
นั่นแหละ คนนู้นทนายความครับ
เอา
มี พวกพี่ๆไอ้คนนี้น้องแต่ตอนนี้มีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่งแล้วทำงานเทศบาลเมื่อก่อนก็ไม่ได้ทำงานก็มาช่วยกันขับวินมอเตอร์ไซค์ก็มาช่วยกัน
ครับ ครับ อ๋อ อ๋อมาช่วยกันอ๋อครับ
แล้วพวกพี่ๆนี่เขาก็เสียณ
ครับ
เขาก็อยู่บ้านเมียด่า
ครับ
ก็เลยมาช่วยเรา
จิต นึกยังไงครับพี่เล็กที่ลุกขึ้นมาช่วยคนพิการครับ
คือในครั้งแรกเลยเมื่อประมาณปีต้นปี
ครับ
55ก็ผมก็ไปเจอผู้ป่วยตอนนั้นยังเป็นดำรงตำแหน่งกำนันอยู่
ที่นี่เหรอครับพี่
ที่นี่ครับ
อ๋อ
ไปเจอผู้ป่วยติดเตียงรายหนึ่งซึ่ง รายเนี้ยเขาไม่ได้คนในพื้นที่
ครับ
เขาชื่อเขาอยู่นอกพื้นที่แต่เขาอยู่ในพื้นที่นี้นานแล้วนานเป็น10 ปีแล้ว
เขาเป็นผู้อาศัยในพื้นที่เรา
เป็นประชากรแฝง
ครับครับ
เขาอยู่กระต๊อบเล็กๆแล้วบ้านเขาเป็น เหมือนกับพื้นแฝก
ครับผม
พื้นแฝกคือพื้นไม้ไผ่แหละแล้วเขาก็ปูได้
ครับ ครับ
ทีนี้ ไปดูเขาเป็นผู้ป่วยติดเตียงแล้วตัวเขาใหญ่มาก
ครับ
ไปเยี่ยมเขาเอาแพมเพิร์สไปให้เขาไปดูแลเขาก็ไปบอกป้าจะเอาเตียงไหม
ครับ
ผมก็พยายามหาเตียงทุกที่ไม่มีแต่ว่าไม่มี
อืมมาตัวความด้วยความตัวใหญ่ใช่ไหมครับ
มีแต่ ไม่ใช่มีแต่เขาไม่ให้
อ๋อ
คือด้วยแกเป็นคนนอกพื้นที่
อ๋อโอเค
เขากลัวว่าเตียงบางหลังหน่วยงานราชการเราก็ไม่ว่ากันนะมันเป็น
ครับ
เขาเรียกอะไรมันอยู่ในบัญชี
ครับ
แล้วคนนอกพื้นที่เอาไปใช้เขาก็กลัวจะสูญหายจะพังไปเขาจะต้องมานั่งรับผิดชอบ
ครับ
ผมก็เลยได้ไอเดียไลน์ลงไปในกลุ่มกำนันผู้ใหญ่บ้านด้วยกัน
ครับ
ว่าใครมีเตียงที่ผุพังยินดีรับขอบริจาคทั้งหนึ่งหลัง
อืม
ทีนี้พอหนึ่งมา ผมบริจาคไปมีมา3หลังเลย
นั่นเป็นเริ่มจุดแรกเลยใช่ไหมพี่จุดแรกเลยนะประกายแรกเลย
เริ่มจุด ประกายแรกเลยเริ่มมา 3หลังเลยเฮ้ยมา 3หลังเราจะปล่อยผุพังไปทิ้งไว้ก็ไม่ไร้ประโยชน์ผม 2คนอีกคนผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอีกคนแต่ตอนนี้ไม่อยู่
อืม ครับ ครับ ครับ
สองคนแรกทำกันแค่สองคนในตอนแรก
อืม
ทำกันแค่สองคนแล้วที่บ้านผู้ช่วยแล้วตอนหลังเขาก็มีปัญหาอะไรเล็กๆน้อยๆก็เลยต้องย้ายมาทำที่บ้านตัวเองแล้วมันใหญ่ขึ้น
อืม ครับ
คนขอ มากขึ้นว่าง่ายๆตอนนี้
อืม
น่าจะมีผมรายเดียวในประเทศไทย
ครับ
ที่ไปรับบริจาคเตียงกับรถเข็นปลูกพังๆเนี่ยเรามาซ่อม
คือใครบริจาคก็ได้ทั่วประเทศนี่ไปรับหมดได้เลยใช่ไหมพี่
ได้หมดครับแต่คนต่างจังหวัดนอกพื้นที่หรือไกลหน่อย
ครับ ครับ
ควรมารับเองเพราะตอนนี้ค่าน้ำมันแพงมาก
อ๋อ
ครับ
ถ้าสมมุติคนบริจาคอะพี่เล็กถ้าสมมติ
ผมไปรับครับ
อ๋อไปรับด้วย
เมื่อ2-3 วันนี้ยังไปรับในกรุงเทพเนี่ยแน่วันอังคารนี้ไปรับในตรงตึกช้างอีก
อืม
ครับตรงตึกช้างอีกเขาบริจาคมาเราก็ไปรับแต่ส่วนใหญ่ถ้าเขา
อืม
คนมีสตังค์
ครับ
ของเขาไม่พังหรอกมาดีๆเอามาดีๆเราก็โอ้อย่างนั้นก็โชคดีข้างในยังมีเตียงไฟฟ้าอีกหลังนึงผมไปรับยัน
ครับ ครับ
อะไรนะเขาเรียกอ่อนนุช
อืม
ไปรับบริจาคยันอ่อนนุชคือเตียงพวกเนี้ย เขาไว้ใช้ก็เขาไว้ที่เขาก็ไม่มีประโยชน์แล้ว
เขาหายแล้ว
ครับหายหรือเสียชีวิตแล้วต้องบอกงั้นต้องบอกว่าหมดประโยชน์จะบอกหายก็ไม่ได้
อืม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  ใช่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 
แล้ว ส่วนใหญ่เขาก็จะไปบริจาคที่รพ.สต.บริจาคที่โรงพยาบาลแล้วเขาไม่ให้ออกมาให้คนผู้ป่วยพวกนี้ใช้
ครับ ครับผม
พอเขาไม่มีคนผู้ป่วยพวกนี้ยิ่งคนจนหมดโอกาสต้องนอนแฝก
อืมครับใช่พี่ใช่
ฟากนอนเตียงเฉยๆผมก็เลยได้ไอเดียขึ้นมาก็เลยดูพี่ๆหลายๆคนเนี่ย
ครับ
กำลังใจอยู่กันเป็นพี่น้องไม่มี
โอ้ โหน่ารักมากพี่
มีก็กินไม่มีก็กิน
ครับโอ้โหเยี่ยม
ขนาดไปส่งเตียงกลับมาตังไม่มีแวะวัดกินข้าววัดกัน
ว่า อืมกินข้าววัดโอ้โหครับท่านผู้ชม
จริงๆนี่พูดเรื่องจริงๆทุกคนเนี่ยลองถามนู่นเลยแต่คนเสื้อขาวนั่นบอก
อืม ครับ
อยู่กับกำนันเล็กมันหัวโตขาลีบแล้ว
<laughs>
แต่เราทำอย่างมีความสุขพอไปช่วยเขา
ครับ ท่านผู้ชมที่เคารพรักครับท่านผู้ชมที่ กำลังชมรายการนะครับท่านผู้ชม
หน้าไม้ลาดหลุมแก้ว
ครับ
อิสลามไม่ค่อยมีใครเข้าไปดูแล
อืม
เขาได้เตียงได้รถเข็นวีลแชร์ผมไปทำล้อโยก
ครับ
ร้องไห้ครับเขาดีใจมากผมตั้งแต่นั้นเข้ามาก็เป็นจุดประกายขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเราต้อง
อืม บางทีคนไม่มีนะพี่นะ
ครับไม่มี
คนไม่มีจริงๆอ่ะพลาได้นะ
แล้ว ไม่รู้จะติดต่อใคร
ยังใช่เข้าไม่ถึงไม่ว่าหน่วยงานภาครัฐ
ครับ แต่ ณปัจจุบันเนี้ย
ครับ
อย่างรพ.สต.แต่ละที่ในเขตอำเภอบ้านผมเนี่ยอำเภอเมือง
ครับ
ในเขตต้องบอกว่าในเขตอำเภอเมืองเลย
ครับ
เมื่อมีผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการที่ไปร้องขอเตียงรถเข็นเขาเนี่ยเขาก็จะเอาเบอร์คุยกันนั้นเล็กเต้เดี๋ยวเขาให้ชาวบ้านโทรหาผม
อืม
รวมทั้งโรงพยาบาลปทุม
ครับ
โรงพยาบาลสามโคก จะบอกโรงพยาบาลสามโคกโรงพยาบาลสามโคกน้อยส่วนใหญ่จะโรงพยาบาลปทุมผู้ป่วยที่จำเป็นต้องใช้
อืม
อุปกรณ์พวกนี้เช่นเครื่องผลิตออกซิเจนถังออกซิเจนเครื่องดูดเสมหะ
อืม โอ้โห พี่ก็หาด้วย
ครับ ผมรับบริจาคทุกอย่างแล้วผม้มี
อืมโอ
ช่างประจำตัวช่างที่ซ่อมพวกอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยบ้านอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย
อืม ครับ
เป็นเพื่อนกัน
อืม
เตียงเติงไฟฟ้าที่บางพังเนี่ยเขามาซ่อมมาจากนั้นแล้วไม่คิดอะไร ไม่คิดอะไรทั้งนั้นแม้แต่ทั้ง เครื่องผลิตออกซิเจน
ครับ
เครื่องดูดเสมหะไอ้ที่เครื่องปั๊มลมที่นอนลมเขาซ่อมหมด
ครับ
เขาซ่อมให้ฟรีเขาไม่คิดอะไรทั้งนั้นเขาชื่อสมปองบุญมี
ครับ อยู่
เนี่ยบ้านหลังแรกเนี่ย
อ๋อ
บ้านเข้าไปหลังแรกเนี่ย
อ๋อโอเค
เขา เป็นช่างบอกเขาเก่งมากช่างต้องบอกว่าในด้านช่าง
ครับ
จะบอกว่าช่างยนต์ช่าง ออกช่างอิเล็กทรอนิกส์ก็ทำได้หมด
ครับ
แล้วเขาก็ไม่คิดเงินเขาบอกช่วยเหลือกัน
แล้วผมเห็นแต่ละคนพี่ๆแต่ละคนทำแบบมีความสุขกันทุกคนเลยนะ
ใช่
เหมือนแบบทำได้บุญ
นี่
เดี๋ยวผมต้องขออนุญาต พี่กำนันเล็กหน่อยว่าอยากจะไปคุยกับ
ได้ครับ
เพื่อนเพื่อนพี่หน่อย
ได้ทุกคนครับ
โดยเฉพาะ พี่ทนายความ
ครับ
เพราะว่าต้องสัมภาษณ์เป็นพิเศษเพราะผมมีคดี ผมมีคดีความเยอะ
ว่าทนายความปากไม่ค่อยดี
<laughs> ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับเดี๋ยวตามผู้ชมครับอีกบุคคลหนึ่งที่เป็นทีมงานของกำนันเล็กนะครับคนสำคัญอีกคนหนึ่งนั่นก็คือ พี่ซึ่งพี่เล็กบอกว่าเป็นทนายความเราจะพาท่านผู้ชมมารู้จักคุณพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมมีคดีเยอะต้องจำเป็นต้อง <laughs> ที่สนิทกับทนายความหน่อยคุณพี่ได้มีโอกาสเข้ามาช่วยพี่เล็กบ่อยไหมครับพี่
<laughs> ก็ตั้งแต่ปี ที่แล้ว
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
ครับ
ฮะก็เข้ามาช่วยตลอดถ้าว่างถึงจะเข้ามาถ้ามีงานผมก็ไปทำนะคืรับแต่จริงๆกำนันเล็กกับผมเนี่ยเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
อืม อืม อ ม ครับ
แม่เขาก็เป็นป้าผมก็ญาติญาติกันทั้งนั้นเนี่ยทั้งกลุ่มนะครับญาติญาติกันหมดเลย
ครับ ครับ แล้วการมาทำนี้มีความสุขไหมพี่
มันก็มีความสุขดีนะพี่เราไม่เครียด
เราพอเขาได้ของจากเราทำเนี่ย
ใช่เราไปเห็นแล้วเราก็สงสาร
เราเห็น นะครับแล้วมันเกิดความปลื้มใจนะพี่เนาะ
ใช่ครับบางทีเราไปเจอคนป่วยที่ไม่มีโอกาสไม่มีตังค์เงี้ยไปซื้อเตียงเป็นหมื่นอย่างเงี้ยเขาก็
ครับ ครับ
ถามว่าเดือดร้อนไหมเขาก็เดือดร้อน ทางเราไปช่วยเนี่ยเขาก็ดีใจเราก็ดีใจนะว่าหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่การไปช่วยเหลือสังคมว่าให้คนที่ไม่มีโอกาสได้รับโอกาสตรงนี้
ครับ การทำลักษณะเนี่ย ผมว่า ทางชาวตำบลบางพูนหรือว่าทั่วๆไปเนี่ย คนพิการคนผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยเขามีความหวังพอได้กลุ่มพวกพี่ตั้งขึ้นมาเนี่ยพวกพี่ไม่ได้ตั้งขึ้นคือการรวมตัวโดยอัตโนมัติโดยกำนันเล็กเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
ซึ่งผมได้ยินชื่อแกนานมากแล้ววันนี้ผมมาเห็นการทำงานเนี่ยไม่มีเงินเดือนไม่มีเงินดาวแถมบางทีต้องควักเองด้วย แล้ว การทำอย่างเงี้ยสังคมไทยมันหาได้น้อย คุณพี่ทนายขออภัยอีกทีหนึ่งชื่ออะไรครับพี่
ผมไพบูลย์แก้วใสครับ
ทนายไพบูลย์แก้วใสนะครับ
ทนายไพบูลย์แก้วใสครับ ผมปฏิบัติอาชีพทนายมาตอนนี้34 ปีแล้ว
30 ปีแล้วเนาะ
30ตั้งแต่ปี32นะฮะ
รู้จักทนายเดชาไหม
ก็รู้
<laughs>
ทนายรุ่นพี่เป็นรุ่นเดียวกันนะฮะแต่ว่า
อ่า อ่า
พวกนี้เขาจะออกสื่อมากกว่าเราไม่ชอบ
<laughs> ใช่ เราอยู่งี้
อยู่ที่สบายใจดีกว่า
แล้วได้บุญมากกว่าครับ
นายเด็กๆนี่ก็รุ่นใหญ่แล้วจะเกษียณอยู่แล้ว
ครับ ครับ ครับท่านผู้ชม นอกจากพี่ทนายแล้วนะครับ ก็ยังมีหลายๆท่านเลย อีกท่านหนึ่งเดี๋ยวผมจะ นี่จิโกเลย ผมจะพาท่านไปนะคุยด้วยนั่นก็คือคุณพี่เสื้อขาวใส่หมวกด้วย
<laughs>
นะครับขอบคุณมากครับพี่ทนายครับขอบคุณมากครับไปมองมาผมเห็น
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณลุงท่านหนึ่งโหแกจิโกมากนะครับเป็นทีมงานของกำนันเล็กเหมือนกันนั่นก็คือเนี่ยคุณลุงนี่ฮะเก๋าไหมฮะนี่2499ฮะเลย2499ด้วยต้องมาทำความรู้จักคุณลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณลุงชื่ออะไรครับผม
ชื่อชลอพูนผลครับ
ชลอพูนผลเป็นคนที่นี่ใช่ไหมครับพี่
คนที่นี่แหละครับเกิดที่นี่พ่อแม่ที่นี่หมด
อ๋ออยู่ที่นี่เลยนะอ๋อ ท่านผู้ชมครับ คุณลุงนี่เขาก็มาทำเดี๋ยวทำนู่นทำนู่นทำนี่ทำนี่มานานหรือยังครับคุณลุงมาช่วยกำนันเล็กนานยังครับ
โอ้โห ตั้งกันใหม่ๆเลยครับ
อ๋อ แล้วก็ เอาพอซ่อมเสร็จแล้วก็ไปบริจาคเขาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
และ นึกยังไงครับในการที่จะ ในการที่มาเป็นจิตอาสาคุณลุง
มันคือความสุขของเรา คือทำงานเราแต่จากงานแล้วตอนนี้งานเราก็ปลดเกษียณกันมาอย่างเงี้ย
อ๋อคุณลุงทำงานอะไรครับเมื่อก่อน
แต่ก่อนนี้อยู่กทมฮะ
โอ้คนกทมเอากทมเพิ่งได้ผู้ว่าชัชชาติดีใจด้วย
ครับ โอ้ ผมออกมาก่อนนะผมลาออกตอนรุ่นสมัครสุนทรเวช
<laughs> ออกมาก่อนนะ โอ้สมัยสมัครท่านสมัครนี่ก็น่ารักมากมากเป็นคนดี
ครับ ครับครับเนี่ยผมขับรถให้ท่าน
โอ้แล้วครับถ้าท่านผู้ชมก็ถอดแว่นหน่อยถอดแว่นหน่อย ครับท่านผู้ชมที่เคารพนะฮะ
ตอนอยู่กทม ตอนอยู่กทม
รายการของเราเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นคน คนอุดมการณ์เดียวกันเนี่ยดูเยอะนี่ฮะคนขับรถของท่านสมัครสุนทรเวชครับ
ตอนอยู่กทมนะตอนอยู่กทมเป็นคนขับรถประจำตำแหน่งมั่งอะไรเงี้ย
นะ ตอนอยู่กทม นะครับ ปัจจุบันนี้มาช่วยเป็นทีมงานของกำนันเล็กในการที่จะซ่อมวินแชร์ซ่อมเตียง นี่มีเคสถึงออกมาใช่ไหม คุณลุงชลอ
ไม่ครับผมลาออกนะ
ไม่ใช่ฮะเวลามีเคสเรามาออกมา
อ๋ อออกทุกวันครับไม่ต้องมีเคสครับ
อ๋อทำทุกวันอ๋อ
ทุกวันต้องทำทุกวันนะ ไม่มีเคส
อ๋อแสดงว่ามีความสุขมากในการทำเนี่ย
ครับ
เงินเดือนก็ไม่มี
ไม่มีครับ
บางทีแถมเสียตังค์อีก
นะก็เสียกันอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าก็ไปกินข้าววัดบางทีผ่านวัด
<laughs> เลยครับ
ครับเพราะกำนันก็ไม่มีตังค์ไม่ใช่ว่ากำนันมีตังค์แต่ทำด้วยใจกันจิตอาสากันอย่างเงี้ย
ครับ ท่านผู้ชม คนที่เป็นจิตอาสาในจังหวัดปทุมธานีของเรามันมีน้อยนะครับ คนที่เป็นจิตอาสาที่เราเห็นชัดที่สุดคือท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างนะครับท่านสสฮะ นะครับ หรือว่าท่านสุรพงศ์นะครับแล้วก็อีกหลายๆท่านรวมทั้งกำนันเล็กเนี่ย หายากมากในจังหวัดครับท่านผู้ชม ผม มาสักพักแล้ว แล้วผมก็สังเกตเห็น บุคคลอีกบุคคลหนึ่งไม่ว่างเว้นเลยฮะเดี๋ยวจับนู่นจับนี่เรื่อยนู่นเรื่อยนี่ฮะพี่เสื้อแดง
ครับสวัสดีครับ
คุณพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรครับพี่
อ๋อชื่อนาทีดาวกระจ่างครับ
นั
ณ
ที
นาที
นาที
ครับ
พี่อยู่แถวนี้ไหม
ใช่ครับผมเป็นผู้ช่วยกำนันอยู่ครับ
ผมเป็นผู้ช่วยพี่เล็กอยู่นะ
ใช่ ตั้งแต่เป็นกำนันนะครับ
ตอนเป็นสมัยเป็นกำนันนะ
ใช่ครับ
ครับ ครับแล้วก็นึกยังไงครับพี่มาทำมาช่วยพี่เล็กนะครับ
อ๋ออันเนี้ยครับมันเป็นจิตใจอยู่แล้วพี่ในเรื่องส่วนเนี้ยในเมื่อเห็นพี่กำนันเนี่ยเขาก็เหนื่อยใช่ไหมแล้วเราเป็นผู้ช่วยของเขาที่เขาเอาเราเข้าไปให้คนเขารู้จักเนี่ย
ครับ
เราต้องทำตามที่เขาทำใช่ไหม
ครับ
มันเป็นความรักของเราอยู่แล้วที่เราจิตอาสาของเราเพราะผม
ครับ เพราะว่าพี่เล็กแกเป็นคนที่
บอกเลย ใช่
ขยันแล้วก็น่านับถือเราอยากจะมาช่วยนะมาช่วย
ใช่ หนึ่งระเบียบ
ครับ
คือระเบียบ
ครับ
เล่นคือเล่น
ครับ
เวลาทำงาน เหมือนเพื่อนกันไม่มีว่าหัวหน้าลูกน้องแต่เวลาไปทำงานแล้วเนี่ย
อืม ครับ
คือ หัวหน้าก็คือหัวหน้าลูกน้องลูกน้องต้องเป็นระบบ
ครับ ครับ
ตรงนี้แหละครับ
มาทุกวันไหมครับมาที่นี่
ตอนก่อนมาทุกวันครับแต่ตอนเนี้ยพอดีตกงานมาปีกว่าวันนี้ได้ไปทำที่เทศบาลตรง
เราได้ทำงานแล้วเหรอครับอ๋อยินดีด้วยครับพี่ยินดีด้วย
ใช่ครับ ก็จะมาเสาร์อาทิตย์เทศบาลบางกะดี
อ๋อโอเคโอ้โห เทศบาลบางกะดีอยู่ตรงโอ้อยู่ทาง
พี่ยายพี่ชายสหฮะใช่ใช่ครับ
พี่โอพี่อูใช่ไหม ท่านนายกอูเนาะ
ใช่ครับ
ครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่เคารพรักครับเนี่ยมันเป็น สิ่งที่รายการแล้วก็ท่านผู้ชมเนี่ยฝากมาว่าอยากจะ ดูกิจกรรมของทีมงานกำนันเล็กรวมทั้งตัวกำนันเล็กด้วยและวันนี้เราเห็นจริงๆว่าเป็นทีมงานเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวผมจะตามได้มีโอกาส ตามกำนันเล็กไปมอบเตียงแต่ก่อนอื่นนะครับเราก็มาคุยกับกำนันเล็กอีกสักนิดนึงครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับพี่ครับ ที่เราเวลาครับ พี่เล็กของผมเนี่ยหรือว่ากำนันเล็กเนี่ยแกจะให้เกียรติทีมงานทุกคนทุกคนเลยแกจะให้ความ สำคัญทุกคนเหมือนกันหมด แต่แกเน้นผมว่าสองคนนี้เป็นพิเศษเลย ไม่ต้องตามมาเองทุกวันคนแรกนะครับพี่ดำ
ครับ
สวัสดีครับพี่ดำครับ
ครับครับสวัสดี
พี่ดำอยู่ที่นี่เหรอครับพี่
ครับบ้านผมอยู่ปากซอย
ปากซอยนี่นะผมไปหลงมาแล้ว
ครับผม <laughs> ลงมาแล้ว
<laughs> อยู่ปากซอยนี่อ๋อแล้วก็ได้ต้องเข้ามาทุกวันมาดูว่ามีอะไรไหมวันนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม
ครับ อีกท่านหนึ่ง อีกท่านหนึ่งนะครับเดี๋ยว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับพี่
สมคิดครับ
โอ้พี่สมคิดครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ
ครับ
พี่สองคนเนี่ยจะมา พี่เล็กบอกว่าจะมาที่นี่ทุกวันมาทำนู่นทำนี่ทุกวันขาดไม่ได้ ทีมงานบางคนอาจจะมีธุระ อาจจะมีภารกิจ ที่จะต้องทำแต่สองคนนี้จะมา ที่มานี่เกษียณแล้วเหรอครับ
ครับผม
พี่ดำ
ครับ
พี่สมคิดอ่ะ
เกษียณแล้วครับ ครับเหมือนกันครับ
เกษียณแล้วโอ้โหน่ารักมากคนเกษียณแล้วยังดูนี่แข็งแรง
ครับ
แข็งแรงใบหน้ายังอิ่มเอิบด้วยบุญเพราะฉะนั้น
64 65แล้ว
64 65แล้วฮะนี่ฮะใบหน้ายังอิ่มเอิบด้วยบุญนะที่เขาทำนะครับก็ดูดิครับท่านผู้ชมดูเตียงนู้นดิ นุ่มเหมือนแบบทำใหม่เลยนะเพราะเขาเอามาในสภาพที่ใช้ไม่ได้นี่ พี่ เสื้อแดงก็ทำเริ่มทำใหม่เลยและพอเสร็จแล้วเนี่ยจะได้อย่างเงี้ยท่านผู้ชมเนี่ยอย่างที่พี่เล็กกับ พี่ดำกับพี่สมคิดนั่งเนี่ยครับ ทุกวันใช่ไหมครับมาแล้ว ครอบครัวดีใจไหมครับที่เรามาทำอย่างนี้
ก็ดีใจครับเขาไม่มีปัญหาเลยครับ
จะได้มี ไม่เวลาไม่เสียไปเปล่าเนาะ
ครับผม
ทำประโยชน์ให้กับสังคมทำประโยชน์ให้กับมวลมนุษยชาติ
ครับ ครับ ครับ
นะครับขอให้พี่ดำทำอย่างนี้ตลอดไปนะครับพี่ เยี่ยมมากเลยครับพี่สมคิดเหมือนกันขอบคุณมากผมชื่นชมครับพี่ครับผม โอเคทำอย่างชาติชาติหน่อยทำอย่างชาติชาติเนี่ย
ทำจนกว่าจะไม่ไหวอ่ะ
โอเคขอบคุณมากครับพี่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวอีกสักพัก เดี๋ยวตามทีมงานของ ท่านกำนันเล็กไปมอบเตียงที่สามโคกนะครับ ชมที่เคารพครับทีมงานอันแข็งแกร่งครับของกำนันเล็ก วันนี้เราจะไปที่ไหนนะพี่เล็ก
ไปบ้านตำบลบ้านปทุม
ตำบลบ้านประโคมปทุม
หมู่บ้านบัวแก้ว
บัวแก้วสามโคกนะครับ
อำเภอสามโคก
แล้วก็อีกที่หนึ่ง
ลาดหลุมแก้วท่าไม้
จะไป ที่ลาดหลุมแก้ว ท่าไม้
หน้า
หน้าไม้ครับท่านผู้ชมนี่คือทีมงานเราก็จะได้มีโอกาสนะครับ ติดตามพี่ๆทุกคนไปมอบที่ สามโคกเดี๋ยวติดตามไปเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ ทีมงานกำนันเล็กก็กำลังเดินทางนะครับ จุดแรกไปที่ สามโคกนะครับไปมอบให้กับ ผู้พิการนะครับ เขาขอมา ทางทีมงานกำนันเล็กก็จะนะครับเอาไปให้ครับท่านผู้ชมครับตามเลยครับ ครับเป็นการเสียสละ ครั้งหนึ่งของ ลูกผู้ชายนะครับที่ลาออกจากกำนัน แล้วก็ พอมาสมัคร สิ่งที่ตัวเอง ต้องการรับใช้ประชาชน ถึงแม้จะไม่ได้แต่ กำนันเล็กก็ไม่ละความพยายามในการที่จะช่วย คนนะครับ ในการที่จะช่วยผู้ป่วยติดเตียงคนชรา หายากนะตอนนี้ ทีมงานของแกก็น่ารักทุกคนครับเป็นคนวัยเกษียณแล้วมารวมตัวกัน ของอันใหม่ครับเตียงรู้ไหมครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับอันนึงเกือบแสนนะครับ อันนึงเกือบแสนนะแต่แกใครบริจาคมาแกก็มาซ่อมเหมือนเตียงใหม่เลยผมเห็นแต่ละอย่าง เหมือนเตียงใหม่เลยครับ ผู้ชมครับทีมงานของกำนันเล็กนะครับพี่ๆหลายๆท่านก็วันนี้ก็ได้นำ นะครับอุปกรณ์กายภาพนะครับไม่ว่าจะเป็น รถวินแชร์ใช่ไหมพี่เล็กวันนี้เอารถวินแชร์มาให้คุณป้านะครับ สวัสดีครับคุณป้าครับ ครับผม ครับท่านผู้ชมนี่คุณป้า ที่ ทีมงานกำนันเล็กนะครับได้นำวินแชร์ใหม่เลยครับเนี่ย เมื่อก่อนนี้ก็ ยังเก่าแต่มาซ่อมอย่างดีเลยครับอย่างดีเลยคุณป้าชื่ออะไรจ๊ะ
ประเทืองปัญญาธรค่ะ
อ๋อประเทืองปัญญาธรดีใจไหมครับ
ดีใจดีใจ
กำนันเล็กเอามาให้
โอ้ยช่วยเหลือมาตลอดนั่นเล็กเนี่ย
พี่เล็กนี่นะเป็นคนดีของปทุมธานีใช่โอ
อ่า ช่วย เหลือกันมาหลายปีแล้วนะ <laughs> แกค้นดีมาก
พี่เล็ก โอเค
เวลาใครอยากได้เตียงโทรไปแกมาให้เลยนะ
น่าชื่นใจฮะท่านผู้ชม เลยครับอ๋อครับนี่ของจริงเลยฮะท่านผู้ชมมาที่บ้านเลย
อ่า นี่ เนี่ยทีมงานทุกคนนะมาออกด้วยสิ
ทีมงานที่เสื้อแดงมานี่หน่อย
มาทีมงานทุกคนน่ะ
เข้าเฟรมหน่อยเร็วเข้าเฟรมหน่อยคุณป้าอยากขอบคุณพี่ดำมาด้วยนี่พี่เล็กเป็นไงครับภูมิใจไหมพี่
มาเลย
ปลื้ม
ป้าเขาดีใจมากเลยพี่เล็ก
ตลอดครับป้
เหรอครับ
จิตใจแกตลอด
าเห็นแกสภาพแบบเนี้ย
ครับ
แกยังมีจิตใจ จิตอาสานะแกเจอใครช่วยเหลือช่วยก็ช่วยหมด
ทำบัตรพิการนะช่วยก็ทำบัตรพิการนะ
ทุกอย่าง
โอ้เยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ไปวิ่งเต้น ทุกอย่าง
แต่ยังไงก็แล้วแต่ครับรายการไปกับมนุษย์ล้อเนี่ย
ครับ
ผมต้องขอบคุณพี่เล็กกำนันเล็กบุคคลตัวอย่างผมถือว่าเป็นบุคคลในใจผมอีกท่านหนึ่งในจังหวัดปทุมธานี
หายากแล้ว
ที่เสียสละฮะเสียสละผมติดตามพี่ก็มานานรายการไปกับมนุษย์ล้อวันนี้ต้องขอบคุณจริงๆสำหรับพี่เล็กซึ่งได้ทราบข่าวว่าพี่เล็กจะไปต่อที่
หน้าไม้ครับหน้าไม้หน้าไม้
ท่ามาหน้าไม้นะครับ เพราะฉะนั้นรายการไปกับมนุษย์ล้อ พบกันทุกวันเสาร์เวลา 14 นาฬิกาทาง SCTV นะครับหรือว่าเข้าไปที่ Facebook พิมพ์คำว่า SCTV รายการไปกับมนุษย์ล้อจะออกอากาศเวลา 14:30 น.นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณ พี่เล็กแล้วก็ทีมงาน
ครับ
ขอบคุณคุณป้านะครับ
นะคะ
ครับขอบคุณมากครับแล้วพบกันอาทิตย์หน้าครับสำหรับอาทิตย์นี้สวัสดีครับ
ครับ
Good.